สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือราคาถูกนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะมาดูรายการสารพัด Channel แล้วก็บอกว่าแจ้งว่ามาจากรายการนี้นะคะเรามีส่วนลดพิเศษให้ค่ะ
Okay. Yeah.
ครับ เราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ร้านตั้งอยู่หมู่บ้านสินสมบูรณ์ นะครับ แยกถนนสายสี่ตัดใหม่ หากท่านผู้ชมมาจาก พุทธมลฑลสาย4นะครับ เลี้ยวเข้ามาในหมู่บ้านสินสมบูรณ์ 200 เมตร ร้านอยู่ขวามือครับ
หมูแดงหมูกรอบนี่ของเรานะคะลองมาทานดูนะคะเริ่มมาได้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ผลตอบรับก็ถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะเพราะว่ายุคนี้เนาะมันต้องประหยัดต้องทานสิ่งที่แบบกินข้าวทานข้าวให้อิ่มไว้ก่อนอิ่มท้องไว้ก่อน แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก็ขายช่วงเที่ยงๆก็ถือว่าโอเคค่ะ ขายสองอย่างคู่กันก็พออยู่ได้นะคะ
ครับผม
สู้กันไปได้
ครับ ทำไมถึงขายถูกจังพี่
เราขายในหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านก็คือคนที่เรารู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันทั้งนั้นเลยเราก็เอาให้พออยู่ได้เขาก็อิ่มท้องเราก็อยู่ได้
ครับ ครับผม ต่างคนต่างช่วยกัน
ถือว่าช่วยกัน ใช่ค่ะถือว่าช่วยกัน
ครับผม
ลูกค้าของเราเขาก็
สุดยอดมากครับท่านผู้ชมครับ
ร้านของเรานะคะอยู่ที่หมู่บ้านสินสมบูรณ์พุทธมลฑลสาย4นะคะถ้าเกิดผ่านมาแถวนี้นะคะก็สามารถแวะเข้ามาลองทานกันได้ลองชิมได้แล้วก็เข้าไปใน Google นะคะพิมพ์ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือราคาถูกอะค่ะมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ
ครับพี่สวัสดีครับ เป็นไงพี่รสชาติ
ก็อร่อยนะใช้ได้
อร่อยครับผมใช้ได้เลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ ที่นี่นะครับเน้นนะครับผมหมูกรอบนะครับผมทำสดๆทุกวันนะครับ แล้วก็ น้ำราด ข้าวหมูแดงนะครับ สูตรเด็ด เป็นสูตรลับเฉพาะของที่นี่ครับ
ไม่มีวันหยุดค่ะยกเว้นว่าเราจะ ไปธุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราถึงจะหยุดนะคะ
ขายของ
ฉ่ำๆเยิ้มๆกันไปเลย อันนี้ข้าวถ้าเกิดลูกค้าไม่พอขอเยอะๆก็ได้นะคะ เพราะบางคนก็ทานเยอะบางคนทานน้อย
แม่ค้าใจดีด้วยครับท่านผู้ชม
เราก็ แบบว่าเฉลี่ยกันไปเนาะ
ครับ น่าทานมากครับท่านผู้ชม มีโอกาสก็แวะมาชิมได้นะครับ มีส่วนลดพิเศษ ด้วยนะครับ หากบอกว่ามาจาก ช่องสารพัด Channel อิ่มถูกอร่อย นะครับ แวะมาได้เลยนะครับผมสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมไปชิมร้านต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆของสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับผมถูกแล้วอร่อยนะครับผมสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมไปชิมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ